ชื่อณัฐธิดาหาเรือนจันทร์ค่ะ เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งลำไส้ค่ะ ประมาณ สามสี่ ปีแล้วค่ะ ตอนรู้ว่าเป็นระยะที่สองค่ะ หมอนัดผ่าแต่ก็ไม่ได้ไปผ่านะคะ รักษาก็เกือบสองปีนะ ก็มาตกเลือดแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วหมอก็บอกว่าเป็นระยะที่สี่แล้ว หมอก็บอกว่ามีทางเดียวก็ต้องคีโมอ่ะ จะหายไม่หายไม่รู้หมอไม่รับปาก
เป็นไงบ้าง
เพราะว่ามันทานไม่ได้ อะไรนะ ท้องเสีย ท้องผูก อาเจียนตลอดเลย ผมร่วงค่ะ ผมร่วงตั้งแต่คีโมครั้งแรกเลยคิดว่าคงไม่รอดหรอก <laughs> มัน มันไม่รู้จะคิดอะไรแล้ว เพราะหมอบอกแล้วมันเป็นระยะสุดท้าย
ผอมไหม
ผอมค่ะ ขานี่เหลือนิดเดียวอ่ะ ยังคิดว่าตัวเองจะเดินได้ไหมอ่ะ มันเล็กเกินเป็นอย่างที่เคยอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กี่หยด
กินเอโดซีก็ครั้งแรกๆเลยเริ่มสิบห้าหยด สามมื้ออ่ะ ตอนแรกๆเลยทานไปได้สักประมาณสิบขวดอ่ะ และหนูไปตรวจภายในครั้งสุดท้าย หมอจะจะดูว่าลำไส้เนี่ย เออยุบไหม ก้อน ก้อน ก้อนเนื้อเนี่ย มันจะยุบไหมก็จะต้องให้ยาอะไรเพิ่ม พอดี พอหนูไปตรวจเขาก็บอกว่าหาไม่เจอ เขาจะดูเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นผังผืดไปแล้ว แล้วก็ส่วนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยหาไม่เจอเลย เขาบอกมันไปทำอะไร เขาบอกไปทำไปกินยาอะไรมาป่ะ บอกโอ้หนูไม่ได้กินหรอก ก็ทำตามหมอสั่งอ่ะ เพราะหนูเคยเห็นไง ถ้าเกิดไปบอกยานู่นยานี่หมอก็จะห้าม กินไปสองสามเดือนเนี่ย
สองสามเดือน แล้วตอนนี้คือกินหมดไปกี่ขวดละ
หมดก็ประมาณสิบห้าขวด
คีโมครั้งที่สามครั้งที่สี่ที่กินเอโดซีแล้วต่างกันไหม
ต่างค่ะ ร่างกายก็ดีขึ้นค่ะ มีแรง
ไม่เป็น
แต่หมอก็บอกว่า ต้องมาติต้องมาประจำนะจะมันจะได้หายขาด หมอเขาว่าอย่างนั้น หนูก็ไม่ไปเลย ทานเอโดซีเอา